จ้า สวัสดีจ้า เช่นเคยเช่นเคยมาตามนัดเลยจ้า <laughs> ยังก็ยังไม่ตัด มาช่วยเราเก็บเลยจ้า แดดแรงมากเลยน่าจะ30 องศาค่ะวันนี้ เดี๋ยวไปเก็บด้วยกันเลยจ้า มองเห็นโตขึ้นเยอะเลย เราไม่ได้มาเก็บวันหนึ่ง เขาแตกจะออกดอกเยอะเลยจ้าทุกคนเยอะมากเลย นี่ก็ใช่นี่ นี่ก็ใช่จ้ะ เยอะเลยจ้ะ นี่ก็ใช่จ้ะ กำลังออกดอกเลย เห็นใบฟันสิงโตแล้วอยากกินแกงขี้เหล็กมากเลย ดูสิ งามงามทุกคน หญ้าหวานก็เยอะ เดี๋ยวเก็บหญ้าหวานไปแกงดีกว่าเนาะ แกงสัก2 ถ้วยนะคะ กินคนเดียวจ้า ก็ทำหลายๆเมนู <laughs> ตามภาษาเรา <laughs> คนชอบกินผักงามงามจ้ะอันนี้ ออกดอกนะจ๊ะ ถ้าเขายังไม่ตัดนะ เราก็ว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็คงตัดนะ แต่ว่ายังมาไม่ถึงตรงนี้เฉยๆ นี่ก็ใช่จ้ะ ตรงนี้กำลังขึ้นนะ อันนี้ใช้ได้จ้ะ เอาสักหน่อยจ้ะ นี่เขากำลังขึ้นจ้ะ แต่ว่าใช้ได้นะอ้วนอยู่ มันติดโคนเลยจ้ะ เราดึงติดโคนเลย ถ้ารากเขาไม่ยาวพอมันก็ ถ้าก้านไม่ยาวเราก็ไม่ค่อยอยากเก็บจ้ะ ถอดเสื้อออกมันร้อนมากเลย นี่ก้านยาวอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราใส่เสื้อดีกว่า กันตัวเห็บ นะคะ นี่ อันนี้ ได้เลย มีตรงไหนอีก มีแต่ที่เขายาวๆแล้วเนาะ เราก็ไม่อยากเก็บยาวๆแล้ว ตรงนี้กำลังขึ้นเลยจ้ะนี่ เนี่ยนี่กำลังขึ้นเลย นี่ก็กำลังขึ้น เห็นไหมคะ ตรงนู้นก็ใช่ แต่อาจจะมองไม่เห็นนะ มันเขียวไปหมดเลย นี่ก็ใช่นี่จ้ะ กำลังขึ้นเลยจ้ะ พาเพื่อนๆดูอีกนะ ต้นหญ้าหวานเห็นไหมคะ เขาก็จะแตกต่างจากต้นหญ้าทั่วไป นี้หญ้าทั่วไปจ้ะ นี่หญ้าหวานก็เป็นหญ้าพิเศษที่กินได้ ถ้าคนที่นี่ก็เรียกว่าเป็นต้นดอกไม้ละจ้าเขาก็มีชื่ออยู่นะคะ ก็มีบอกด้วยว่ากินได้ตั้งแต่ราก ยันยอดเลยจ้า แต่ว่ารากกับก้านแข็งๆเนี่ยเขาจะมีวิธีทำกินจ้ะต้องอ่านรายละเอียดอีกทีนะคะ จริงๆแล้วเขาก็ให้เก็บ ก็ประมาณ15เซนติเมตร จากยอดลงมาจ้ะก็คือน่าจะเป็นช่วงอ่อนๆนั่นแหละจ้ะ นอกนั้นก็คงแข็ง เวลาไปปรุงอาหารก็จะไม่อร่อย เขาก็จะเป็นกออย่างนี้จ้าทุกคนนี่เห็นไหมคะเนี่ยเป็นกอเลย อันนี้ตรงนี้ถูกแตกแขนงนี่ถ้าเราเจอแบบไม่เยอะแบบนี้เราเก็บแล้วนะเนี่ย เก็บแล้วก็ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยมากเลยจ้าแบบนี้เนี่ย นี่อีกจ้ะกอนี้อู้ยนี่ ดูดิเป็นพุ่มเลยเนี่ยแตกแบบนี้นะเก็บเก็บเก็บนะ เขาแตกออกเงี้ยแล้วเก็บเก็บเก็บอู้อย่างอร่อยเลยแบบนี้ นี่จ้าเป็นกอเป็นพุ่มเลยเนี่ยแบบนี้ยังอ่อนอยู่เลยเนี่ยเก็บแบบนี้อร่อยเนี่ยเล็กๆเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเราว่าเล็กๆอย่างเงี้ยอร่อย เนี่ย เล็กๆอย่างนี้ก็อร่อยเนี่ยลวกจิ้มน้ำพริกอย่างอร่อยเลยนะ เห็นไหมคะเขาจะแตกเองจ้า แตกอย่างนี้เลยเป็นพุ่มเลย นี่ก็ใช่ นี่อีกนี่จ้ะแต่เราจะให้เขาออกดอกจ้ะนี่จ้ะ แล้วก็กำลังงอกใหม่นี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปพอกินนะวันนี้นะเราแช่แข็งไว้เยอะแล้วจ้ะ ก็มีหลายชนิดที่แช่แข็งจ้ะนี่ก็ใช่จ้ะนี่ อีกจ้ะนี่ เดี๋ยวจะให้เขาออกดอกตรงนี้เยอะเลยจ้ะเป็นกลุ่มเลย เดี๋ยวดูดินี่ เป็นกลุ่มเลย เยอะจ้ะเยอะจริงๆแล้วนี่กินได้อยู่เลยเนี่ยยังอ่อนอยู่เลย แต่เราเก็บไปเยอะแล้วจ้ะ เราก็จะเอาสดๆไปแกงสักหน่อยเนาะ หมุนกล้องขออภัยนะจ๊ะเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ๊ะ นี่เยอะเลยจ้ะนี่ก็ใช่จ้ะสักหน่อยเนาะ อดใจไม่ได้เรา ถ้ามองปุ๊บอดใจไม่ได้นี่ก็กำลังโตเลยนี่เห็นไหมจ้า โอ้ยอ้วนเลยจ้ะนี่ทุกคน คือมันจะอดใจได้นี่เราจะเก็บเอาที่ไปแกงกินนี่นะ พอไปแกงเนาะ เห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยววันไหนนะเราจะมาขุด <laughs> ขุดรากมียังเวลาไม่ค่อยพอเลยเดี๋ยวจะมาลองขุดราก ให้เพื่อนๆดู เพราะว่าถ้าดูในตำรารากมันเป็น หัวหัวนะมันนี่โอ้โหนี่เพื่อนๆโอ้โหนี่ดูดิ มันเหมือนผักบุ้งเห็นไหมคะเราว่าจะแกงเทโพอยู่ นี่เดี๋ยวนะเมนูต่อไปนะ จะแกงเทโพนะจ๊ะ เราก็มาอยู่ในดงของ ดอก ฟันสิงโต ตอนนี้เมล็ดมันเยอะมากเลยนะ เราจะให้เพื่อนๆดู นี่จ้ะ เขามีเมล็ดเยอะเลย ใครอยากได้ก็บอกนะคะ ก่อนที่เขาจะตัดทิ้งเนี่ย จะเก็บใส่ถุงไปให้ ใครอยากได้เมล็ดฟันสิงโตบอกเรานะจ๊ะ ไม่ได้หนักเวลาขึ้นเครื่องเอาไปได้จ้า มาดูเลยจ้ะ นี่จ้ะ ปีนี้เราว่าเราโชคดีนะคะ เราเจอเป็นดงเลย นี่ก็ใช่จ้ะ อ่อนๆเลยจ้ะ พาชมกอมาเลยจ้า แบบนี้อ่อนกินได้เลยนะคะ พาเดินบ้างจ้ะ เพื่อนๆก็บอกว่าพาเก็บอย่างเดียวเลยพาเดินมั่งก็ได้นะ อู้นี่มากอเดิมมากอที่เราเก็บวันนั้นเนาะ ดูสิเราเก็บแล้วเราลืมเอาไปก็มีต้นหนึ่ง <laughs> ตรงนี้แหละเป็นกอกอเลยเดี๋ยวเราจะมาขุดรากให้เพื่อนๆดูนะ ตรงนี้แหละ มันดูดิ มันแตก เป็นดงเลยจ้ะ นี่ อู้นี่แตกใหม่อีก เห็นไหมคะแตกใหม่ จากที่เราเก็บ นี่ แตกใหม่จ้ะ อู้ย สะออน นี่เก็บข้างๆก่อน มองทีไรแล้วอดเก็บไม่ได้จ้ะ <laughs> นี่ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ นี่เพื่อนๆ ไปไปไปเอาไปสองต้น อดไม่ได้แล้วเราอะ กำลังขึ้นเลยนะเพื่อนๆดูดิ นี่จ้ะ ดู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 แดดแรงแรงจ้ะนี่ เพื่อนๆดู เนี่ย มันเหมือนผักบุ้งนะ แต่หวานหวานเนี่ย ถูกใจมากเลยผักเนี่ยหวานมากเลยจ้ะ หวานอร่อยอ่ะ นี่ทุกคน นี่นะอดใจไม่ได้นะเรา งามอย่างนี้จะอดใจได้ยังไง เราก็ไปของเราเรื่อยใจอย่าถือสาเด้อ เราว่าเราชอบมาแบบนี้มันมีความสุขดี นี่มาดูต้นนี้เลย เราชอบไปหาเก็บผักทำนู่นทำนี่แบบอยู่กับ ป่าธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย คงเป็นเพราะตอนเล็กๆแม่เราพาเข้าป่าตลอดเลย เขาให้มาอยู่ต่างแดนแล้วก็ยังวิ่งเข้าป่าอีก <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เราว่าเข้าป่าก็ดีนะ มันได้อากาศบริสุทธิ์ เหมือนเราฟอกปอดเลยจ้าทุกคน เราว่ามันก็เป็นการฟอกปอดอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูกอดีนี่ ถ้าเข้าเมืองเราก็เสียตังค์นะจ๊ะ เราเป็นคนบ้าซื้อนะ ไม่ใช่ไม่บ้าซื้อนะ ถ้าเรามาแบบนี้นะ เรามาเก็บผักอย่างเงี้ย ดูประหยัดอยู่หรอกค่ะ แต่พอเข้าเมืองนี่ อย่าให้มีเงินในบัตรนะ เราซื้อของ ตามที่อยากได้เลยจ้ะ <laughs> นี่งามงาม อย่างอ่อนเลย งามมากเลย ทุกคน นี่จ้ะ เดี๋ยวหาอีกสัก 2-3 ยอด เก็บเท่านี้ละจ้ะ เอาไปแกง ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ และพบกันในวันต่อไปนะคะ ว่าเราจะเอาอะไรมาท่านผู้ชมได้รับชม สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า Thanks for watching bye bye เราจะทำแกงอ่อม ใส่ต้นหอมนะคะ เพราะว่าไม่มีผักชีลาวจ้ะ <laughs> อันนี้น้ำปลาร้าผสมน้ำล้างครกเลยจ้ะ ใส่หมู3ชั้น เราชอบกินแบบนี้จ้ะว่าอร่อยดี กินตามความชอบไปแล้วนี่เครื่องแกงตามไว้แล้วจ้า จะใส่มะระ เอ้ยไม่ใช่สิ บวบฝรั่งจ้ะ ใส่น้ำตาลนะคะ จะมีน้ำปลาด้วยจ้า ก็นี่หญ้าหวานจ้ะ ใส่น้ำเกลือแล้วก็น้ำมะนาวจ้ะ ข้าวกำลังคั่วจ้ะ จะทำข้าวคั่วด้วยจ้า